สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแพง อายุ ยี่สิบสี่ ปี ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับแม่ ที่บ้านหลังเล็กๆริมทุ่งนา บ้านเราไม่ค่อยมีผู้ชายอยู่ใกล้ๆ พ่อก็จากไปตั้งแต่แพงยังเป็นเด็ก เหลือเพียงแค่แม่ที่เป็นเสาหลักให้กับครอบครัว และตอนนี้แพงเองก็คอยช่วยแม่ทำงานบ้านทุกอย่างภายในบ้าน แพงจะเล่าถึงเมื่อหลายปีก่อน ที่แพงนั้นเคยวิ่งออกกำลังกายอยู่ข้างถนนไปเรื่อยๆ แล้วแพงก็ได้เก็บลูกหมาตัวหนึ่ง จากข้างถนนนำมาเลี้ยง มันถูกทิ้งไว้ในกล่องกระดาษกลางสายฝน ตัวสั่นเทาและร้องเบาๆ แพงได้อุ้มมันกลับบ้านไปด้วย และแพงก็ได้ตั้งชื่อมันว่า เจ้าโบ้ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าโบ้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราค่ะ แพงดีใจมากที่มันเป็นตัวผู้ และตอนโตมันตัวใหญ่มากค่ะ ซึ่งแพงเองก็ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงมันด้วยใจรักมาตั้งแต่ทีแรกเห็น สิ่งที่แพงทำได้ นั่นก็คือ แพงให้มันนอนด้วยทุกคืนค่ะ และสิ่งที่ทำให้แพงประหลาดใจอีกนั่นก็คือ เจ้าโบไม่เหมือนหมาตัวไหนๆเลย มันเข้าใจความรู้สึกของแพงเสมอ วันไหนแพงเหนื่อยจากการขายพวงมาลัยที่สี่แยก เจ้าโบก็จะนั่งรออยู่หน้าบ้าน หางมันกระดิกรออยู่ตลอด และรีบวิ่งมารับแพงด้วยการกระโดดโลดเต้น กอดแข้งกอดขาแพงเหมือนอยากจะบอกว่าไม่เป็นไรนะ กลับมาแล้วเหรอเนี่ย เวลาที่แพงนั่งร้องไห้เพราะผิดหวังในความรักจากผู้ชายที่เคยบอกว่าจะอยู่เคียงข้าง สุดท้ายแล้วก็ทิ้งแพงไป เจ้าโบก็จะนำหน้ามาซบตักแพง ลิ้นเล็กๆของมัน มันเลีย แก้มของแพง เลียคราบน้ำตาของแพงอย่างอ่อนโยน ความอบอุ่นจากอุ้งเท้าของมันกลับทำให้แพงนั้นหายเศร้ามากกว่าคำพูดปลอบโยนของใครเสียอีกค่ะ ในทุกเช้าๆ เจ้าโบ้จะวิ่งไปคาบรองเท้ามาให้กับแพง เหมือนกับมันเตือนว่าไม่ให้แพงนั้นเข้างานสายในทุกๆวัน แพงเข้าใจว่ามันพยายามเตือนให้แพงไม่ไปทำงานสาย ในทุกค่ำคืนมันจะนอนเฝ้าอยู่ที่หน้าห้องของแพง แล้วก็คอยเห่าปกป้องไม่ให้ใครเข้ามารบกวนในห้องของแพงได้ หรือรบกวนภายในบ้านนั่นเองแหละค่ะ แพงเคยคิดอยู่เสมอว่าสิ่งที่ผู้ชายควรทำนั่นก็คือ ดูแล ปกป้อง และอยู่ข้างๆ ไม่ทอดทิ้ง คนที่ตัวเองรัก แต่สิ่งเหล่านั้นเจ้าโบ้ทำให้แพงได้ครบถ้วนหมดทุกอย่าง ไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะ ไม่เคยโกหก ไม่เคยทำให้แพงนั้นผิดหวังในตัวของเจ้าโบ้เลย หลายครั้งที่แพงมองดูเจ้าโบ้ก็ดูเหมือนว่าเจ้าโบ้นั้นกำลังยิ้มให้แพง แล้วชวนให้แพงหัวเราะกับตัวเองได้ตลอด มาเย็นวันหนึ่ง หลังฝนตกพรำๆ แพงเพิ่งกลับจากช่วยแม่จากการขายพวงมาลัยที่สี่แยก รถติด ฝนชุ่มทั้งตัว เหนื่อยจนแทบเดินไม่ไหวแล้ว แต่ทันทีที่ถึงหน้าบ้านก็มีไอ้เจ้าโบ้นี่แหละค่ะ เข้ามากระโดด เหมือนเคย และมันกระโดดออกมาจากใต้ถุนบ้าน วิ่งฝ่าแอ่งน้ำมาหาแพง หางสายแรงจนเหมือนจะหัก ไอ้เจ้าโบ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย แล้วแพงเองก็หัวเราะทั้งที่น้ำตาคลอ มันยืนสองขา เอาหน้าซบที่เอวของแพง ราวกับจะกอดไว้แน่นๆ เหมือนมันไม่ยอมให้แพงเดินต่อไป ในคืนนั้นล่ะค่ะ ไฟในหมู่บ้านดับทั้งตำบล บ้านของแพงมืดสนิท แม่จุดตะเกียงไว้บนโต๊ะไม้เก่าๆ ส่วนแพงกับไอ้เจ้าโบ้นั่งพิงกันอยู่ตรงระเบียงบ้าน เพื่ออาศัยแสงสว่างจากแสงจันทร์ ฟังเสียงฝนโปรยปลายลงบนหลังคาสังกะสีเก่าๆ มันนอนหนุนตักแม่หายใจอย่างสม่ำเสมอ เหมือนเด็กน้อยที่คอยอ้อนแม่ ให้โอบกอดอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่มีไอ้เจ้าโบ้ แพงคงจะผ่านช่วงเวลาร้ายๆและช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผ่านมาไม่ได้เหมือนกัน อีกครั้งหนึ่งที่แพงนั้นยังจำไม่ลืมเลยค่ะ นั่นก็คือวันที่แพงนั้นป่วยหนัก มีไข้ขึ้นจนลุกไม่ไหว แม่ต้องไปขายพวงมาลัยคนเดียว เหลือเพียงแค่แพงนั้นนอนซมอยู่ในห้อง เจ้าโบ้นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆแพงตลอด ไม่ยอมไปไหนทั้งวัน แม้นแพงจะไม่ได้ให้อาหาร มันก็แค่เอาหัวมาดันแขนแพง เหมือนจะบอกว่า อยู่ด้วยนะ ไม่ต้องห่วง คืนนั้นมันเห่าเสียงดังลั่น จนเพื่อนบ้านต้องตะโกนถาม เพราะมีคนแปลกหน้ามาแอบยืนมองรั้วหน้าบ้านอยู่จริงๆค่ะ ถ้าไม่ได้ไอ้เจ้าโบ้ แพงไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวแพง หลายครั้งหลายเวลาที่ไอ้เจ้าโบ้นั้นมีความสุขกับแพง แพงก็อยากจะนำเรื่องประสบการณ์ อยากจะเล่าให้ใครสักคนได้ฟังกัน แต่สุดท้ายแล้ว คนที่มานั่งฟังเงียบๆด้วยกับแพง และสายตาที่เป็นประกาย นั่นก็คือไอ้เจ้าโบ มันอาจไม่พูด แต่ดวงตาที่มองมาหาแพงนั้นมันบอกทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับใครหลายๆคนแล้ว หมาก็แค่สัตว์เลี้ยง แต่สำหรับแพง มันคือครอบครัว มันคือเพื่อน คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของแพง และเป็นสิ่งเดียวที่แพงไม่เคยลืมและไม่เคยทอดทิ้ง นั่นก็คือ ไอ้หมาตัวผู้ เจ้าโบ้ ตัวนี้เองแหละค่ะ เมื่อแพงได้รู้สึกซึ้งน้ำใจของไอ้เจ้าโบ้ที่มีต่อแพง แค่แพงคิดเป็นเวลาไม่กี่วินาที แพงลูบหัวไอ้เจ้าโบ้ไปเรื่อยๆ ใต้แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่าง สายตาของแพงจ้องไปที่เพดานอย่างจับใจ แล้วแพงก็อดที่จะคิดเรื่องต่างๆไม่ได้เลยค่ะ เหมือนความคิดจะไหลเป็นสาย ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่ปลายนิ้วที่ลูบขนอ่อนนุ่มของไอ้เจ้าโบ้กลับค่อยๆ เบาลง เหมือนกำลังถูกร้อยเรียงให้สงบลงค่ะ เจ้าโบ้คางอึง เล็กน้อย ก่อนจะขยับตัวเข้ามาซบชิดกับอกของแพง แพงลูบหัวมันถูไถไปมากับมือของแพง แล้วไอ้เจ้าโบ้ก็เลียฝ่ามือแพงอย่างอ่อนโยน ราวกับจะบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะ ฉันอยู่ตรงนี้แล้วนะแพง แพงยิ้มทั้งน้ำตา มือก็ยังลูบหัวไอ้เจ้าโบ้ยังไม่หยุดเลยค่ะ ความอบอุ่นจากลมหายใจของไอ้เจ้าโบ้ และกลิ่นขนนุ่มทำให้หัวใจของแพงนั้นปั่นป่วนไปหมดเลย และค่อยๆเลียบลง แพงกอดไอ้เจ้าโบ้แน่นขึ้น แขนโอบรัดราวกับจะกัดเก็บความปลอดภัยไว้ในใจ อ้อมกอดของแพงไว้นานๆ ต่อมาไม่นานในความมืดที่แผ่ว แพงฝันเห็นภาพเก่าๆ บ้านของแพงตอนแพงยังเป็นเด็ก พ่อยิ้มให้กับแพง แม่ทำกับข้าวให้กิน เสียงหัวเราะจากมุมหลังบ้าน ฝันนั้นอบอุ่นจนทำให้แพงนั้นยิ้ม แล้วละเมอพูดเบาๆออกมาว่า ไม่เป็นไรนะเจ้าโบ้ อยู่ข้างๆฉันนี่แหละ ฉันจะไม่ยอมละสายตาไปจากเองแน่นอน เมื่อแพงเริ่มหลับตาอย่างสงบ มือน้อยๆของไอ้เจ้าโบ้ยังคงดันหน้ามาให้กับแพงรู้สึกว่าไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดอ่อนๆจากตะวันสาดผ่านผ้าม่าน แพงตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นไอ้เจ้าโบ้นอนอยู่ข้างๆ มันนอนตัวม้วนตัวเป็นก้อนเหมือนหมอนข้าง มันยกหัวมามองแล้วเห่าเบาๆ เตือนให้แพงรู้ว่า ตื่นได้แล้ว แพงยิ้มและพลิกตัวลงไปกอดมันอีกครั้ง ก่อนจะตื่นขึ้นมาจริงๆ และความรู้สึกที่แพงได้รับความอบอุ่นจากไอ้เจ้าโบ้ เมื่อคืนนี้ก็ยังอยู่ในใจแพงอยู่เสมอ แพงติดใจด้วยซ้ำที่มีไอ้เจ้าโบ้มานอนอยู่ข้างๆทุกคืน และไม่อยากให้ความรู้สึกนี้หายไปเลยค่ะ แพงรู้สึกอบอุ่นยังอยู่ไม่หาย แพงเดินลงไปครัว ไปพบกับแม่ แม่ก็ยังหัวเราะให้กับแพง แล้วเรียกให้แพงไปกินข้าว แล้วแพงก็เล่าเรื่องเมื่อคืนนี้ให้แม่ฟังทุกอย่าง แม่ลูบหัวไอ้เจ้าโบ้แล้วพูดเบาๆว่า หมานี่มันฉลาดนะ รู้ว่าใครต้องการอะไรด้วย แพงมองหน้าไอ้เจ้าโบ้ในตอนเช้า ได้ยินไหมล่ะไอ้เจ้าโบ้ แม่ชมเองน่ะ ไอ้เจ้าโบ้อ้าปากและแลบลิ้นออกมาคล้ายๆกับมันยิ้มให้กับแพงอยู่ตลอด ในเช้าวันนั้น แพง รู้แล้วว่า มันรู้สึกสดชื่นและรู้สึกหิวเหมือนกัน แพง มีความรู้สึกชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ว่าไม่ใช่แค่ มีเพื่อนสี่ขา แต่มันคือผู้ที่คอยเติมเต็มช่องว่างแทนคำปลอบใจ คอยปกป้อง และคอยให้ความอบอุ่นในวันที่คนอื่นทำไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะไอ้เจ้าโบ้ และแพงก็ได้พามันไปกินข้าวต่อในห้อง เพื่อที่อยากจะให้มันนั้นคุ้นชิน กับการเวลาเดิมๆที่มันเคยให้ความอบอุ่นกับแพง เจ้าโบ้ สุดท้ายแล้วเราก็ทำได้โดยไม่ต้องพึ่งใครเลยนะ มีแค่แกอยู่ข้างๆกายฉัน แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วแหละ เจ้าโบ้กระดิกหาง ตาใสเป็นประกายเหมือนเข้าใจทุกคำพูดของแพง มันยกตัวขึ้นมาซบที่ตักแพงอีกครั้งหนึ่ง ความอบอุ่นนั้นทำให้แพงนั้นมั่นใจว่า ต่อให้เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แพงก็จะไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะมีเพื่อนที่แท้ที่ไม่เคยทอดทิ้งอยู่เคียงข้างเสมอ และในตอนจบนี้ แพงไม่ต้องการใครอีกแล้วค่ะ นอกจากไอ้เจ้าโบ้หมาที่ทำได้ทุกสิ่ง ทั้งปลอบใจ ทั้งปกป้อง และอยู่เป็นเพื่อนแพง จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตแพงเลยล่ะค่ะ เจ้าโบกระโดดเต้นมาโอบกอดแพง และมันใช้ลิ้นของมันเลียที่แก้มแพงอีกครั้ง จนแพงนั้นล้มลงไป กับไอ้เจ้าโบนอนกิ้ง อยู่ที่สนามหญ้าอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ